เนี่ยซกกับสบายดีพี่น้อง สบายดียามเที่ยงๆพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่ากับช่องบ่าวภูไทพี่น้อง ฝนก็สิมาฮำข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวบ่าวบุญเพิ่นตากไว้พี่น้อง <coughs> สาวการ์ตูนกำลังซั่ว ซั่วข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย ซั่วเน้นๆ มีแต่ข้าวปุ้นอย่างเดียวพี่น้อง เดี๋ยวมาดู แซ่บบ่
สบายดีพี่น้อง เบิ่งจากสีหน้าก็ฮู้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
นี่ข้าวปุ้นกระซ้ำหนึ่งพี่น้อง ข้าวใหม่ ข้าวใหม่พี่น้อง ข้าวปุ้นแล้วก็มียอดกระถินใส่นำพี่น้อง ตำมาแล้ว ตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย ลูกชายก็ โอ้ เฮ็ดแนวใดเด้บาดนี้ สิปิดได้บ่ นี่จะ
เค็ม
ใส่ปลาแดกหลายๆพี่น้อง มันจั่งบ่เค็ม
อย่าชูนเด้อ
เอ้า หามเฮ็ดหยังลูก
ปลาแดกผงนัว
อะไรละ เฮ็ดหยังนี่นะ นั่งลงได้อยู่บ่ นั่ง นั่งถ่าพ่อเด้อ
มื้อแลงต้องไปซื้อเด้อ ผงนัว ซื้อน้ำตาลเด้อ
ซื้อหยัง
ซื้อแป้งนัว ซื้อน้ำตาล
มื้อแลง
เย็นนี้ แป้งนัวก็เบิด น้ำตาลก็เบิดพี่น้อง ปลาแดกก็เบิด มีแต่แนวเบิดเบิด บ่ต้องกินบัดนี้ บ่มีหม่องตั้ง
อ๋อ พี่น้อง ใส่โลหนึ่งพี่น้อง ข้าวปุ้นโลหนึ่งพี่น้อง
โลหนึ่งสิกินเบิดบ่
เบิดคือเก่า
กินเด่นกินหัวกินนัวไปพี่น้อง
เฮาสิใส่หน่อไม้นำพี่น้อง
หน่อไม้ก็มาลุง
ใส่หมากหุ่ง
สิคนได้บ่ ข่อยย่านข่อยได้เทใส่กระซ้ำอยู่นี่
ข่อยบอกให้ใส่กระซ้ำเจ้านี่
เนาะ
แม่น เอาน้ำมันออกแล้วเทใส่กระซ้ำให้คนเอา แนวปรุงแล้วเนาะ ว่าสิเป็นหยัง
แล้ว ปลาแดกเครื่องครกบ่แซ่บก็ให้มันฮู้ไปติพี่น้องเอ้ย
คันเฮาใส่หน่อยมันสิจาง นี่พี่น้อง มันสิตำบักหุ่งต่างหากบ่เจ้านะ
บ่ได้ใส่นำกันนี่แหละ
เอามันสิเข้ากันบ่บัด
เดี๋ยวต้องตำลูก
ต้องมาพริกเป็น 20 30 หน่วยพริกนี่พี่น้อง แต่มันบ่แดง
พริกแห้ง
พริกแห้งมันบ่ค่อยแดงพี่น้องเอ้ย เป็นข้าวต้วนอยู่ แต่ก็เผ็ดขนาดนี้
หน้าตา
แซ่บๆนำกันพี่น้อง
อร่อยเด้อค่ะ
น้อง ปลาโต้ ตำข้าวปุ้นพี่น้อง ยั่วๆพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้อง เต็มกระโตกเลย
แล้วต้องเจียวให้จ้ะ
กบตัวนึงมันตายมื้อเช้ากูลืม
นี่แม่
ปลาในถังเหลืองให้หน่อย
เอาเปล่าเลยฮะ ตำซั่ว
ป๊าด ซื่อๆ ไม่ใช่หรอก
กรอบนะ ไปละ
กินไปแล้ว นี่
แซ่บๆ นำกันเนาะ
กินไปนะ
เอาจุบข้าวมาซื่อๆ นี่ละ ปิ้งปลายังหางหนึ่งอยู่หั่นน่ะ
ลอยแล้วก็
ปีพันก่อนนะ ที่จะกินข้าว หางกับโพดแล้วปลายังก็
ปลาดุกหางหนึ่ง
กิน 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 คนสิมาห้ามข้าว ภูเขาพุ่นน่ะ มืดแล้วนะ ยัง
ตัวกระยักบ่โชค
เห็นว่าฮะ
ตำหุ่งกันนะพี่น้อง
อีหยัง อีหยังพอเอาบ่ สบายดีพี่น้อง กินตำหุ่งพี่น้อง ซั่วข้าวปุ้น แม่นตำหุ่งดอก มีแต่ข้าวปุ้นล้วน
ๆ แพง ลูกเขาเป็นอีหยังวะนี่
ฮะ อยากให้
น้ำตาไหลบ่ มือแม่ตุ้ยใส่บาดนึง
ถือบ่ โอ้ เผ็ดอยู่บ่นี่ เบิ่งซื่อๆ เข้มอยู่บ่
โอเค แซ่บ อันยัง ยัง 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 บ่เอาข้าวมาดูก่อนคนนี่ กินก่อน กินน้ำล้างก็ได้เนาะ น้ำเนาะ
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย จะกินข้าวกับหยังหวาน
นี่สองโมง
กับข้าวปุ้น ปลาเนาะ
โอ้ย เอาไปแล้ว
ไปแล้ว
นั่งตกกระสอบนี่
เป็นยังกระสอบเนี่ย
จ้ะ
เอา
เดี๋ยวกินตำหุ่งมันมีแม่ เดี๋ยวมาให้กิน โอ้ ไปบ้านคนนั้น
มาแล้วพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง ฝนสิมาแล้ว พวกฝนเผากิน เอาตากไว้พี่น้องเอ้ย
หาย
เอามือนี่ไอ้ฝนตกอ่ะ
ตูดถัดยับขึ้นไปนิดนึง ถาดแดงอะตูดขึ้น ถาดใหญ่น่ะเพิ่งสุก เออ สุกขึ้นไปแล้ว เออ แหละ
บ่เห็นบ่
พอแล้ว พี่น้องบ่เห็นตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่แม่นตำบักหุ่งพี่น้อง ตำข้าวปุ้น
กินกับข้าว
โอ้โห
ผัก
เส้นข้าวปุ้นกินกับข้าวอีหยังลูก แพง
เป็นหยังเหรอ
อยากกินข้าวบ่ คือสิเป็นหิวบักเดือแท้ มากินนี่ นี่ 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 แม่ป้อน นี่ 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 แพง
มากินข้าวกินชื่อลอยอ่ะ
โอ้ น้องน้ำโชคก็อยากกินข้าวเด้อพี่น้อง
คือคักเด้ แม่นบ่
คือแล้วน้องน้ำโชค
มันจะเบิ่งอ่ะ
เนี่ยเบิ่งพอกินผู้เดียวในกล่องผู้เดียว
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อโชค
จอนโย โชคกินดัง
กินไปเถอะ
กินยัง
บ่กิน
อยากเจาะซื่อเนี่ย
บ่ให้แม่กินเลย
น้ำบ่แพงแม่ป่ะน่ะ
ยามกินแล้วตื่น ลูกชายพี่น้อง
แพงแพง ไปว่า ไปว่า แม่บ่ได้ว่าของนั้นนะ เอาลูก
มันนั่งกินแล้วนะ สอนยังก็
มานะครับ หมุนกินเลย มาโลด
กินแล้วไห้อะ พี่น้องสิไล่รำคาญ
มาคือเก่า
รำคาญเด้พี่น้องบ่า
แล้วไปเวิ้นจะบ่ได้กินได้มั้ย
โอ้ย เบิดแล้วก็หมดแล้ว ข้าวปุ้นโลหนึ่งนะครับเนาะ
บ่หมดแล้วก็มันก็บ่แซ่บนะ มันเถิงคายเครื่องนะพี่น้อง กินแล้วตำกินโลด ยังมา
เหยียบเขา
โอ้ จะชบแล้วยังใช่กัน
เอายังใส่กระหนุ่มไว้ อ่ะ กิน
มาพี่โซ
กินโลด
อือหือ
กิน กิน
หนัง
มันบ่พอกิน
มันไม่ใช่บ่นี่
ใส่แล้วนะ
เฮ้ย โอ้ย เจ็บแล้ว
เจ้าผู้เฒ่า
ยังโซ
หาไม่เห็นยังลูก หาไม่ไปเป็นป่านั้น ไม่เอา
น้ำมันอยู่พื้นเนาะ
น้ำมันอยู่พื้น
ผักมาแท้ลงกระโตกใหญ่ก็ได้ น้ำมันลอย
สด
เอาเพื่อนผักไว้ลอยน้ำนี่
ส่วนยัง
สดน้ำ
ส่วนบ่ได้หรอก กินข้าวหมดก่อน เต็มอยู่
เนี่ยกระโตกให้เถอะนะครับเนี่ย
กินข้าวปุ้นอยากกินข้าวเลยพี่น้องเอ้ย
มากินข้าว
มันเป็นแนวกินกับข้าวเนาะ
กับที่วัดก็คือช่วงอยากกินข้าวไว้เดี๋ยวมันจะเก้าเพื่อนมือบ่อยาก
เขาบ่อิ่ม
นั่งว่าก็พอเราเป็นหิวข้าว
จำน้ำไหม ยังกินใบตองครับตัว
แล้วกินทั้งหลายแห้งอาบไปเด้อ
เห็นขับแล่นเด้อ
มันยัง
ใส่มือยุบเลย ใส่มือยุบไปแซ่บ
ยุบสิยุบในข้าวปุ้นเนาะ
ยุบเป็นเส้นเลยละ
โอ้ มันจะดีจะต่างกันนะ กินบ่เป็น
พูดเนาะ ลูกชายนี่ตีนยัน
เออ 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 เจ็บแขวอยากกินอันมากินแต่เจ็บแขว
ตก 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 ตก
นกออกมาจับ
<laughs>
ห่อข้าวต้มได้พี่น้องเอ้ย มันใบตองนะ ลองส่ง
ยังบ่ง่ายนะพี่น้อง หลายเนาะ
รอนโดนพอโชคบ่เกี่ยวเขา
ฮะ
พอรอบ
เยอะมื้อใด
มือลงจานน่ะเด้ โหยแล้ว
ไป
เริ่มชวนไปเกี่ยว
อยู่ไส
หน้า
ลุงจาน ก็มาห่อเนี่ย บ่ไปบ่
จานไผ
เด้อ ลุงจะแปลงผู้เป้าเด้อ
เสื้อมันเตรียมนี่บ่
อันนั้นบ่ พอแล้วว่านะ อันนี้
เออ ได้เสื้อ
มอกยามอก
เออ น้ำมอกนี่บ่ มือฮื้อ
คำหนึ่งค่ะ
เอาไว้คำหนึ่ง เดี๋ยว 11
ไปแล้วอยู่เห็นอยู่หยังเนาะ
ไปเถอะ
กันเราชวนไปอะ
เป็นปอแล้วก็เตรียมอยู่ไปช่วยปอเลยแล้ว นั่นน่ะ
จะขึ้นไปเลย หาสปอเลย ไปแล้วก็ไป ว่าเพื่อนไปเกี่ยวเขารับจ้างพี่น้อง ให้พ่อต้องโซ่ไปเกี่ยวเขารับจ้าง
หาเงินซื้อบัตรเติมเงิน ซื้อของลูกไส้
ก็ต้องห่อ ห่อละ 3 บาทเหมือนกัน
ตัวละไส้ ไป 3 บาทไปเถอะ ตะกี้เขาได้ 5 บาท
บ่ได้ดอก มาแล้วก็แบ่งแม่ละ
อ๋อ มันเป็นหมดดอกนี่ก็ 3 บาทมันก็หลายมื้อเติบ
ไงบ่ไปวะ
ไปนั่งตากแดด กินข้าวปุ้นบ่ได้ คอจะหักพี่น้อง
ก้มใช่ ก้มใช่บ่
สิก้มหยัง แหงนคอเลยข่อย มันจะมือข่อยก็ยังยุบเบิดหานิ้ว
กินข้าวปุ้นไปเอาลูกชายไปนำ กินบ่แซ่บบ่ได้ บ่ถนัด
แซ่บก็
กินใบตองกล้วยละมัน
หนึ่งคนนะ เจ้าผู้มือว่าง
หมุนจนว่างเลยนะ
นี่ถ้าจะเดือดก็มันเดือด น่ะ มือหลังหาตะว่างยังบ่กิน
ใกล้อย่างเงี้ย
กระเทินเนาะ
กระเทิน
กระเทินหมด จะมากระเทิน
เอ้ย
เหรอ คือจะมากวะ
เขาอีเลิศกระแสทุกอย่างเนาะ
แม่มัน
แซ่บกว่า
ถ้ากินไปซื่อ แซ่บคือก่อนน่ะ ผิวเขา
หัวกูไม่เหรอ
มี ตามหมากกู
เนี่ย
เบียร์นี่นะ
เฮ็ดหยัง
ออมมาแล้ว
เอาแล้ว ตามหมากกันนะฮะ
จับเขาเบิ่ง
โอ้
เขาคือตาดี
มันแนมเพิ่น
เต็มอยู่น้อย
มาแล้วก็สิออม
ยังเอาอยู่
แม่นมันกินของลูกบ่ นัวเนาะ
ยังไง
ข้าวสิได้มาบ่คะ
บ่ มันมานี่เป็นยังเขากินดิบอยู่
นะจบไปก่อน
เขาบ่กินไปยัดเอา
ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้ตัวลงเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้นำเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี